สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ News Campus กับแนน Anchana Tozawa ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ แนนแต่งตัวที่ค่อนข้างที่สบายที่สุดในบรรดาเทปที่ผ่านๆมาค่ะ เพราะว่าแนนแต่งตัวให้เข้ากับสถานที่ที่แนนมานั่นก็คือทะเลนั่นเองค่ะ และทะเลที่ว่านี้นะคะก็อยู่ที่ภาคใต้ของเราที่จังหวัดสตูล และแนนก็มาที่เกาะตะรุเตา ว้าว เกาะตะรุเตานี่ก็คือมีประวัติอันยาวนานนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเรือนจำแล้วก็เรื่องของโจรสลัดตะรุเตา เอ๊ะจะมีความน่ากลัวยังไง ต้องดูแล้วล่ะค่ะว่าความน่ากลัวของเขาเป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นเลยนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมอยากทราบไหมคะว่าแนนเดินทางมาที่นี่ด้วยเรืออะไร เพราะว่าเรือลำนี้นะคะ พิเศษมากๆเลย เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศก่อนขึ้นเรือของแนนค่ะ ว่าจะเป็นเรืออะไร ไปชมกันเลยค่ะ
Trouble travels fast when you're specially designed for crash testing or wearing wool sunglasses in the afternoon. Come on and tell us what you're trying to prove. 'Cause it's a battle when you dabble in war. You store it up, unleash it, then you piece it together.
และนี่นะคะก็เป็น ช่วงเวลาแห่ง
Weather the storm, drain, running rampant.
การรอคอยเรือที่จะมารับ
You stamp it, send it to somebody who's pretending to care.
พวกเขาไปยังเกาะตะรุเตาโดยมีสตาฟพี่เลี้ยงคอย entertain ผู้เข้าร่วมโครงการ
Just cash in your blanks for little toy tanks.
มีการร้องเพลง
Learn how to use them and abuse them and choose them over conversations.
มีการแบ่ง กลุ่มออกเป็นสีๆ ดูไปดูมาโครงการนี้มีทุกเพศทุกวัยค่ะ
Relationships are overrated.
ตั้งแต่รุ่นเล็กสุด
I hated everyone, said the sun.
ไปจนถึงรุ่น ใหญ่สุด
So I will cook all your books.
งานนี้นะคะ
You two could look and then mistook, and you could watch it instead
แนนก็เป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมโครงการ ก็ต้องมีป้ายชื่อ
from the comfort of your burning bed.
เหมือนคนอื่นๆ
งานนี้ได้ของหวานด้วยอ่ะ เดี๋ยวเขาจะเขียนชื่อให้
ดูสิคะความเหมือนที่แตก
But who needs sleep when we've got love?
ต่าง ก็เล่นเติมคำพิธีเกินให้ซะ
Who needs keys when we've got clubs?
งั้น งานนี้ต้องโทษโปรดิวเซอร์ค่ะ
Needs please when we've got guns?
เล่นสั่งให้เขาเขียนเอ๊
Who needs peace when we've got above?
หรือว่าสตา ฟตั้งใจกันแน่คะ
But beyond
แชมป์โลก
where we should have gone. We
ไม่ใช่นะคะ มีป้ายชื่อแล้วอ่ะ ใช่พิธีกรค่ะ พิธีเกิน
Stuck between channels, my thoughts all quit. I thought about 'em too much, a lot 'em to touch.
ก่อน ที่ผู้เข้าร่วมโครงการกอดไออุ่นตะรุเตา
The feelings of rain down on the plains, all dried and cracked,
และทีมงานรายการ News Campus จะเดินทางไปยังเกาะตะรุเตานะคะ
waiting for things that never
เราไปดูความพิเศษ ของเรือ
Shocking awful thing to make somebody think that they
ที่แนนเกริ่นไปก่อนหน้า นี้ ว่าไม่ใช่เรือธรรมดา พร้อมกับกิจกรรมบนเรือก่อนถึงเกาะกันต่อเลยค่ะ
ค่ะหลังจากที่มีกิจกรรมบนบกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องไปที่เกาะตะรุเตาค่ะ เพื่อทำกิจกรรมนะคะ แล้ววันนี้พิเศษมากๆเลยค่ะ เพราะว่าแนนไปด้วยเรือรบค่ะ ซึ่งเรียกว่าเรือหลวงมันนอกนะคะ เป็นเรือที่ยกพลขึ้นบกนั่นเอง แล้วก็มีพี่ๆใจดีนะคะ พี่ทหารด้านบนค่ะ เขาก็จะพาเราไปที่เกาะตะรุเตานะคะ ซึ่งเดินทางมาจากพังงาเลยทีเดียว ไปเลยค่ะ
กิจกรรมแรกแบกของลงเรือ <laughs> งานนี้นะคะก็ปาดเหงื่อกันเลยทีเดียวค่ะ ก็เล่นขนเสบียง ข้าวสาร อาหารแห้งมาครบเลยค่ะ
หลังจากที่เราได้ร่วมแรงร่วมใจกันในการย้ายสัมภาระขึ้นมาไว้บนเรือหลวงมันนอกแล้วนะคะ ต่อไปค่ะเราจะไปตะลุยที่เกาะตะรุเตาเพื่อตามหาโจรสลัด
กิจกรรมต่อมาถ่ายรูป เอ๊ะ มันเป็นกิจกรรมด้วยเหรอคะ แนนว่าไม่น่าจะใช่นะ น่าจะเป็นความชื่นชอบส่วนตัวมากกว่าค่ะ เพราะมองไปทางไหนทางไหน เขาก็ถ่ายรูป สงสัย คงตื่นเต้น กับเรือหลวงมันนอก โอกาสแบบนี้นะคะ ไม่ได้มีบ่อยๆเลยค่ะ นั่งเรือหลวงข้ามเกาะ ระหว่างที่เรากำลังเดินทางไปยังเกาะตะรุเตานะคะ ที่ห่างจากฝั่งท่าเรือปากบารา สี่สิบ กิโลเมตร ทำให้แนนมองเห็นทิวทัศน์ที่สวยงาม อุดมไปด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติ ที่อุดมไปด้วยต้นไม้เขียวชอุ่ม ตามเกาะเล็กเกาะใหญ่ พร้อมเห็นวิถีชีวิตชาวประมงบ้างประปราย เพราะช่วงที่เรามาถ่ายทำนี้นะคะ เป็นช่วงฤดูฝนค่ะ ทำให้สภาพอากาศแปรปรวนค่ะ มีทั้งแดดจ้า มีฝนตก มีฟ้าคลึ้ม แต่นั่งเรือหลวงมันนอกซะอย่าง ทุกคนเลยสบายใจ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะแนนก็อยู่กับพี่แม็กซ์ค่ะพี่แม็กซ์ของเรานะคะก็เป็นหัวหน้าทีมหรือว่าเป็นผู้ที่รับผิดชอบโครงการกอดไออุ่นตะรุเตาค่ะ ก็ตอนนี้ก็มีชื่อตอนว่า ตามหาโจรสลัดแนนก็ต้องถามพี่เขาแล้วค่ะว่าโครงการนี้เกิดขึ้นได้ยังไง สวัสดีค่ะพี่แม็กซ์
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยที่มาที่ไปของโครงการนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ่าครับผมสำหรับที่มาที่ไปนะครับก็เป็นโครงการปีนี้เป็นปีที่สองนะครับเราใช้ชื่อว่าตามหาโจรสลัดนะครับก็เป็นโครงการต่อเนื่องจากปีที่แล้วนะฮะเนื่องจากว่าในปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
อ่าเราจะได้รับการตอบรับและก็ความร่วมมือนะฮะจากอ่าจิตอาสาจำนวนมากนะครับก็เลยทำให้เรามีโครงการต่อเนื่องนะครับในปีที่สองเกิดขึ้นนะฮะกิจกรรมโดยส่วนใหญ่ก็จะเน้นในเรื่องของการดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ศึกษาประวัติศาสตร์นะครับบนเกาะตะรุเตาครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะชื่อของตอนเนี่ยโหน่าสนใจมากตามหาโจรสลัดทำไมต้องเป็นตามหาโจรสลัดด้วยล่ะคะ
ครับผมสำหรับบนเกาะตะรุเตานะฮะก็เป็นที่ทราบกันว่าเมื่อก่อนนะฮะเป็น สถานที่ขังนักโทษทางการเมืองนะฮะซึ่งในอดีตเนี่ยซึ่งเป็นเป็นเรื่องราวที่มีความน่าสนใจนะฮะแล้วก็ช่วงหนึ่งของเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนเกาะตะรุเตาก็จะมีโจรสลัดเกิดขึ้นด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆนะฮะแล้วก็น่าที่จะเรียนรู้นะฮะแล้วก็ก็เลยจัดโครงการก่อนตามหาตามหาโจรสลัดครับ
อ่าโจรสลัดในที่นี้ก็มีไฮไลท์ด้วยบอกว่าเป็นโจรตามหาโจรสลัดก็เป็นเรื่องของการย้อนรอยประวัติศาสตร์เพราะตะรุเตาก็เป็นมีประวัติของเขานั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องของโจรสลัดนั่นเองค่ะแล้วปีนี้มีจิตอาสามาประมาณกี่คนคะ
ครับ ครับ ปีนี้ก็ถือว่าบรรลุเป้าหมายที่เราวางไว้นะครับก็รวมทั้งผู้เข้าร่วมทั้งสตาฟนะครับทั้งแม่ครัวทั้งผู้สนับสนุนก็ประมาณสองร้อยหกสิบคน
ค่ะโอ้โหก็เยอะเลยทีเดียวอ่ะมีปีที่สองก็ต้องมีปีที่สามฝากปีที่สามเลยค่ะ
ครับ ครับ ก็แน่นอนครับในเมื่อมีปีที่หนึ่งปีที่สองนะครับในปีที่สามนะฮะเราก็ยังยังคงจะต้องเดินหน้าในการดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต่อไปนะครับแล้วก็เรียนรู้ประวัติศาสตร์ตะรุเตาต่อไปนะครับก็ในปีที่สามก็น่าจะเป็นปีหน้านะฮะในเดือนตุลาคมหรือพฤศจิกายนนะครับในปีที่สาม
ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นช่วงฤดูที่เปิดรับนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวที่สตูลฝากพี่แม็กซ์เลยค่ะประชาสัมพันธ์เกาะตะรุเตาของเรา
ครับ ครับผมก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ในโครงการกอดไออุ่นตะรุเตาปีที่สามนะครับก็มาเจอเจอกันได้นะครับที่เกาะตะรุเตานะฮะแล้วก็นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดสตูลที่พร้อมต้อนรับทุกท่านอีกด้วยครับ
หมวกแนนเริ่มจะเอาไม่อยู่แล้วค่ะด้วยสภาพของบรรยากาศนะคะแนนก็ต้องลาพี่แม็กซ์เลยดีกว่าเนาะฝนจะตกแล้วถ้าไงแนนก็ขอขอบคุณพี่แม็กซ์มากเลยนะคะที่มีโครงการดีๆแบบนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
You better hope you're not alone. You better hope you're not alone. You better hope you're not so blue. Do, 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 do. Hope you're not alone. Mm-hmm. Better hope, hope. You better hope you're not alone.